จังหวัดมุกดาหารค่ะ นายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และเฮ็ดบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร อัยการศาลทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดและสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร เทศบาลเมืองมุกดาหาร หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สมาคมชมรม องค์กรภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร เข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีการจัดขึ้นค่ะที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร จากนั้นเองค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารค่ะ ได้มีการนำผู้เข้าร่วมพิธี ประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดี สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ทรงต่อแผ่นดินไทยที่อาคารหอประชุม สองร้อยห้าสิบ ปีมุกดาหาร